คือหมูมันตามมาแตงโมเดียวเลยอ่ะนี่ ไม่มอง นี่คนกลัวแล้วหนึ่ง คนกลัวแล้วหนึ่ง
แล้วพี่จะเอียงทำไมล่ะเขาก็เอียงหามุมหาแสงตัวเองก็จะเอียงกับโทรศัพท์เขา
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวกาญจนบุรีกันนะครับผม เดี๋ยวอันนี้เราก็จะ ไป เลี้ยงอาหารสัตว์กันนะครับผม เป็นสัตว์ที่อยู่ในวัดปล่อยล้างที่กาญจนบุรีครับ ปีที่แล้วเราก็ไปเลี้ยงมาแล้วครับปีนี้เราก็จะไปเลี้ยงอีกรอบหนึ่งครับ ยกขึ้นรถ นี่คือผักทั้งหมดนะครับที่จะไปเลี้ยงสัตว์ของวันนี้ อันนี้เรามาถึงแล้วนะครับผม ที่นี่ข้างหน้าเหมือนเดิมครับมีขายผัก แล้วก็มาอุดหนุนชาวบ้านเขาหน่อยนะ น่าจะถุงละ100มั้งถ้าจำไม่ผิด เรามีข้างในอีกอะไรอย่างงี้มีหลายด่านแล้วนะเราต้องอุดหนุนทุกร้านเลยไหมเนี่ย เราต้องอุดหนุนทุกร้านเลยปะ
ไม่
ร้านละ100โดนร้านละ100ดูทรงละ
ไม่ซื้ออีกสองถุงก็พอแล้ว
มา
โอ้ยปิดไม่ได้อะไร
จะไปอีกเนี่ย
พี่ต้นก็บอกให้เขาใส่แล้วพี่ต้นมา อุดหนุนใครอีกสองร้านเลยนะ
ขับไป
เอาร้านยายที่มีมา วันนั้นมันแจวอร่อย
เอา ถุงละ100ถุงนึงครับโยนด้านหลังเลย
เอาอะไรดี พักนะ
อะไรก็ได้ครับโยนไปเลย
ใจจ้า
ครับ
เฮงๆรวยๆนะ
เอามันแก้วถุงเอาหนึ่งมาครับ
มันแก้ว
ครับผมถุงละ100เอาถุงละ100ถุงนึงครับ อะไรก็ได้ ใส่ไปเลย ครับผมครับ ไป
หมดเลยเหรอ หมดงบ
หมดงบแล้ว
หมดงบแล้ว
หมดงบแล้วครับผมไปเราเข้าไป ทุกคนตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าทางเข้าเลยให้อาหารแล้วนะครับ
มันล่างไปไง
เรา ก็ต้องขึ้นไปดิพายขึ้นก่อน
เอ้ย
ในห้องน้ำเข้าก่อนก็ได้เปล่า
ไปยังไง
เข้าไปแล้วก็นั่งทับพวกนี้เลยเนี่ย
กระโดดไปเลยเหรอ
เออกระโดดมาเลยทับมาเลยไม่เป็นไรหรอกเราก็ให้มันกินอยู่ดีอ่ะ
เฮ้ยหนังยางข้อมือหายไป
เอาพีคขึ้น
ทับตูด
หน่อยกระโดดไปนั่งเหมือนน้องแหละ
สงสารผัก
ส่วน แม่มึงนั่งแถวนี้ก่อนก็ได้
อ๋อเหรอ
โอ้ยสบายใจ
ครับ
วันธรรมดาน้องๆก็จะมีอย่างนี้นะครับ
อ่า
อ๋ อ
วันนี้คนยังไม่ค่อยเยอะเหรอ
อย่ามาเคยเยอะเพราะวันธรรมดา
อืม
อ๋อ
ก็วันเสาร์วันอาทิตย์คนจะมาเยอะนะ
คนจะเยอะใช่ไหม
เนี่ยแต่โมนี่ไประเบิดให้ลูกหมูป่านะครับ
ชอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ลูก
ใช่เพราะว่าปีที่แล้วเราผมก็มาอย่างนี้แหละ โยนแตงโมโอ้โหแย่งกัน
ครับ
ก็เลยจับได้ว่าอ๋อมันชอบแตงโม
ถ้า
กับแตงกวาชอบกิน
ไอ้ที่พูดแบบนี้พี่มีแตงโมเยอะไงถ้าไม่พอก็เอามาอุดหนุนพี่ได้พี่ขาย
อ๋อ
อ๋ออยู่ตรงนี้
ใคร
พี่มีแตงโมเยอะ
เออ
ผู้มีแผลใช่ไหม ครับอยู่ข้างหน้าจะขายได้ยากหน่อยไงว่าใครมาก็ซื้อข้างนอกกันนะ
อืมครับ
ก็ไม่รู้ ก็ อยู่ข้างนอกมาอย่างละน้อย
เอามากันเหรอ
อุดหนุนข้างนอกมาอย่างนั้นหน่อยอะไรอย่างนี้ครับ
โอกาสหน้าโอกาสหน้า
ใช่ครับ
พี่เป็นเดว่าพี่ก็ ดู อยู่ข้างในนี่ไง
ๆอ๋อ
เออ ใครมานะอุดหนุนข้างในมากนะครับเดี๋ยว
ข้างในสุดข้างในสุด
รายได้ รายได้ไม่ทั่วถึง
<laughs>
<laughs>
นี่ไงเข้าไปอยู่ฝั่ง
ร้านเดวัดอยู่ข้างในนะครับ
อ่าครับ
ได้
ใช่
เนี่ยพอนับไปใช่ไหม ตอนที่เคยมาเนี่ยเคยไปด้านหลังนะ
เคยตอนนั้นผมเข้าไปแล้วผมก็วน
อ๋อ
วน
อันนี้เข้าไปใช่ป่ะอย่าเพิ่งเลี้ยวขวาตรงไปก่อนเลยไปจนกว่าจะบอกขวาที่มีน้ำอยู่ขวามือนะครับ
ไป อ่าอ่าอ่าอ๋อ
แล้วก็เลี้ยวขวาวัวออกมาแล้วขาบัวได้
อืม
นี่ข้าวโพดนี่มันป่าชอบแล้วนะครับ
อ่า โอเค โอเคครับตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้ GoPro นะฮะ นะครับตอนนี้เรากำลังขับนั่งรถไปแล้ว ว้าวเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
นู่นอยู่ข้างหน้า
ว้า
เทเลยเทเลยเทเลย มี
มันไม่กิน
เหนียวด้วย
ทำไมมันไม่กินแต่มันก็กิน
เธออย่าให้มันมารุมรถ
แตงโม แตงโมลูกโตใหญ่ๆ
มันกินไหมอ่ะ มันไม่กินหัวใจเท้าอ่ะ
กินอ่ะ
เออมันไม่กินอ่ะเดี๋ยวมันก็กิน
หัวไม่หัวเท้าไม่น่าซื้อมาหรอก
เท้าสัตว์
นี่มันกินนี่กินแตงโมนี่
ส่วนมากมันจะกินแตงโมนะ
มันมีตัวเลือกไงมันก็เลยเลือกหรือเปล่า
อุ้ยมีเคสโทรศัพท์ใครก็ไม่รู้ด้วย
เอาพี่เปิ้ลเอาไปแกะใส่ตรงนู้น ตรงที่มีวัวน่ากลัววัวมันตัวใหญ่ โยนไปไกลๆรถเรา
ทีหลังไงหัวเท้าไม่ต้องซื้อมาเลยซื้อแตงโม
เอาไม่รอกันแล้ว
เฮ้ยมันมีวัวอยู่ฝั่งนู้นอีก
อุ้ยดูลูก
พี่พันโยนสีขาวๆไว้เลยลูกโยนเลยโยน
คือหมูมันตามมาแตงโมเดียวเลยอ่ะนี่ โอ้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  โอ้โหครับ โยกเบิ้ลจังวะรู้สึกว่าปีนี้จะ อิ่มเอมแล้วนะฮะ ไม่เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วนี่เหมือนอดอยากอะหนังติดกระดูกหมดทุกตัว ดูปีนี้ดิโอ้โห แบบขุนแบบ
เฮ้ยของเราไม่พอแล้ว ด่าข้างหน้าอีกพี่พันเอ้ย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 ขอดู
มีกระรอกด้วย
ตัวน้อย
บ้านเอากลับบ้านด้วยกันไหม
โอ้ยลูกหมูเยอะแยะเลย
อุ้ยแตงโมหมดแล้วอ่ะ
นั่นนะ
บ๊ายบาย
วิ่งแบบสู้ชีวิตมากอ่ะ
อ่า
แป๊บเดียวหมดโอ้ยดูลูกเก็บเศษผัก
ครับ ครับ ดูดิเพื่อนเต็มหมดเลย
เก่งชอบก็เยอะ
ก็ถ้าใครมาเที่ยวกาญจนบุรีก็อย่าลืมแวะมาให้อาหารน้องๆด้วยนะฮะ
ใช่
ก็คือต่อให้มันยังอิ่มก็ยังโหยเหมือนเดิมอะ
โยนอะไรให้ก็กินหมด
แล้วเดี๋ยวนี้หมูเลือกกิน
น้องชอบกินแตงโม
เออ
แตงโมแตงกวาใช่ไหมลูก
ซาแต่แตงโมอย่างเดียวเลย
วิ่งตามนี่ไม่ได้เลยนะจะแตงโม
เออ
แตงโมหมดตั้งแต่ต้นซอยแล้ว
เป็นไง
เออโคตรเยอะเลย หมูป่าเนี่ยโคตรเยอะเลยเป็นคอกๆก็มีเพิ่งจะออกมา
เป็นเดอะแก๊งเลย
เออเป็นแก๊งเข้ามาเลยครับ
แล้วมันวิ่งตามรถเราไม่ใช่อะไรนะมันจะแตงโม
เออมันตามมามันจะแตงโมเดียวเลย
วันหลัง หัวเขาไม่ต้องซื้อนะซื้อแตงโมมา
แต่คุณเท้ามันก็มีกินอยู่นะเห็นวัวมันกินอยู่
เออวัวกินอยู่คนนี้เขาต้องเน้นพวกเน้นแตงโมเยอะ
แตงโมแตงกวา
แตงโมแตงกวาเออแล้วก็ผัก
ผักใบเขียวกิน
ใบเขียวผักกวางตุ้งพวกเนี้ยเออนั่นแหละมันจะกิน
แต่เห็นพี่เขาบอกเขามีอะไรนั้นขายนะแตงโมเขาบอก
ข้าวโพดอย่างเงี้ย
โอเค ทำไมทุกที่เขามีไม้กวาดให้เรากวาด
เออปีนี้ไม่กวาดอยู่ไหนวะ โอเคต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวตัวเมือง
ถ้าถูกหวยอ่ะ
หาของกิน
ถ้าถูกหวยอ่ะซื้ออาหารหมาด้วย
ให้มันโทรก่อนเถอะ
ซื้อ 10 ถุงมีบริการครบ
10 ถุง
นี่ตรงนี้คือที่ทำความสะอาดครับมีห้องน้ำ
ไป
ไป ของฉันเยอะด้วยนะ ตอนนี้เราก็วาร์ปมา ที่สกายวอล์กแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดู แม่น้ำ แควด้วย ว้าว เห็นไหม ถ่ายรูปนี้ไหม สวัสดี นี่เราจะขึ้นไปบนนี้ขึ้นไหมพัน ขึ้นไปข้างบนไหม
ได้
ขึ้นทางนู้น
มีน้ำตกด้วย
ว่ะ <laughs> นี่ครับ น้ำตกใต้สะพานสกายวอล์ก อ่ะซื้ออันนี้ค่าตั๋วเท่าไหร่
60 บาท
60 บาทครับผู้สูงอายุเลย60ขึ้นฟรีเด็กต่ำกว่า 120
ผู้สูงอายุ
ก็ขึ้นฟรี
สูงอายุ30
ผู้สูงอายุใครจะขึ้นไปอ่ะขึ้นไปหัวใจวายตาย ตีนใหญ่เหรอ
ใส่ด้วยกันไหม
เอาสิพี่มีกุญแจมาดิ แล้วก็ล็อก
อายุไหนอ่ะ
ลืมกุญแจไปนะใส่กระเป๋ากางเกงไว้เลยเดี๋ยวหาย
เท่ากับตึก4ชั้นเลยนะ12 เมตร กูจะกล้าเดินไหมวันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ขนาดที่วัดยัง แค่ใกล้ๆเองที่วัดอ่ะ
ไม่ที่วัด ที่วัดช่วงนั้นน่ะช่วงกลางๆน่ะ
มันยังมีเป็น
มันเป็นแอ่งอย่างนี้นะเป็นภูเขานะ
ไม่ที่วัดมันมีขอบมันเป็นไอ้นี่นะ มันเป็นเหล็กที่เราเดินอยู่นะที่วัดอ่ะ
ตัวชั้นสี่อะ ว้า ว้าสูง
ว่าไปก็แดดร้อนนะเนี่ย
บอกแล้ว นู่นไปตรงนู้นวิวสวยเห็นว่าวิวภูเขาด้วย
ถามว่ามองอะไร
ชิวๆถ้าไปมองข้างล่างอะชิวมากเลย
กูก็รอกูด้วยเฮ้ย
ไม่มอง
เดินไม่รอเลย
นี่คนกลัวแล้วหนึ่ง คนกลัวแล้วหนึ่ง
เดินไม่รอกูเลยกูจับย่า
เออเห็นไหม
ย่าบอกไม่รอ
เห็นไหมดูฉันชิวมากเลย
มอง
ไม่
อุ้ยตรงนั้นก็หินจริงด้วย
ถ้ามองนี่คือมันจะกลัว
มันจะมาสถิตตรงเนี้ย
อู้
จะตอดเราป๊อกแป๊บป๊อกแป๊บมือเย็นเจียว
เชี่ย ถ้ามองเลยเสียว
ไม่เสียว
คือถ้ามองล่างคือแบบว้า ไอ้ที่มองข้างล่างไม่กล้าเดินเลยว่ะ
เอออยู่ที่วัดนั้นยังมีขอบขอบให้เดินนะอันนี้แบบไม่มีขอบเลยอ่ะ
เออ
ดูสิ
ดู
อ้าวแม่ได้เห็นวิวไงเห็นไหม
ว้า นี่คือหมู่บ้านบ้านกลางน้ำเหรอเป็นแพเหรอ
ไปกลางน้ำ
เออเป็นเหมือนเป็นบ้านเป็นอะไรเงี้ยนะเต็มเลยอ่ะ
ใครจะถ่ายรูปอ่ะ
นู่นเลยไปที่สวนนู่นให้ถ่าย
ว่างจับมือจับเล้า
<laughs> คนกลัวละหนึ่ง
มือไม่ว่างจับมือจับเล้าอยู่
กลัวละหนึ่งกลัวละหนึ่งแม่ผมกลัวละหนึ่ง
มองไม่เห็นอ่ะ
จริงถ้าไม่มองไปข้างล่างก็ไม่น่ากลัวนะ
อ้าว ไม่ได้ถ่ายรูปข้างล่าง
ว้า
เฮ้ยทำไมมันดูย่องเยกได้ด้วยอ่ะ
แล้วค่อยให้เขาส่งให้ ไม่เดี๋ยวโทรศัพท์ร่วงเลย
ทำไม
มอง
ส่งเป็นคลิปมาให้นะ
เออ
ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
มองข้างล่างมองข้างล่างนี่คือแบบเสียวเลยอ่ะ ไม่ไปตรงนู้นจริงเหรอ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนเดี๋ยวถ่ายหมดทุกที่แหละ
เออ
เออแล้วตรงนี้กูจับแน่นแล้วเนี่ยถ่ายเลย
เออถ่ายแล้วนี่มุมนี้เห็นภูเขานี่สวยๆ ยืนตรงกลางดิปล่อยมือ
ปล่อยจากไหนนะกูยาก
<laughs> เออ
เออมันก็ได้ไม่ปล่อยมือเลย
สู้ สู้หันตอนนั้นสามคนน่ะหันนะ
ถ่ายไหมล่ะต้นอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้
แม่อย่าไปบังดิโหแม่บังขวางเขาเลย
อะไรให้เข้ากล้องด้วยหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาพริกไม่มองกล้องเหรอลูก
พีคมองกล้องให้เขาหน่อย จะเอาสามสาวสี่สาวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สาวแก่ไม่เอา
ถ่ายให้หน่อยสิสี่สาวอ่ะเออ
แล้วลงนั่นเขารอแล้วมาแล้วหนึ่งสอง พอแล้วถ่ายแล้วไป
ถ่ายจริงเปล่า
จริงดิ
ต้นถ่ายแม่ด้วยนู่นไปยื่นตรงนู้นนะคะอะไร
นี่เห็นไหม น่ะไปตรงนั้นสวยๆอะไรบ้างมีภูเขามีอะไรด้วย
ลมแรงด้วยนะเนี่ย
เออ แล้วก็ทำสักไกลเลยนะ
เออ
แล้วมันเสียวๆตอนไหนรู้ป่ะ
ไม่ไกลเขาบอกว่าสะพานที่สั้นที่สุดในประเทศ
ไม่ เธอรู้ป่ะเสียวๆเธอรู้ป่ะเสียวๆไหนรู้ป่ะรองเท้ามันเป็นเหมือนยุบยุบกูแล้วกูเหวอตรงที่แบบกูนึกว่ากระจกยุบลงไปข้างล่างอย่างเงี้ย
เขาบอกว่ามันเป็นสะพานที่สั้นที่สุดในประเทศ
รู้ได้ไงมันสั้น
แล้วเนี่ยวิวนะเนี่ย ไป วิวหรือเปล่า
ไม่วิว
กูรู้คนเดียว
ใช่
แสดงว่ากลัวเนี่ย ใครช้อน
จิตปรุงแต่งแล้วแม่จิตปรุงแต่ง
ไม่ใช่ไง ก็วิวก็คนที่กลัวมันจะวิวไง
อย่าไปมองข้างล่าง แค่นั้นแหละ
ไม่อยากจับ ไปดู กี่เมตรวะเนี่ย
เออ10เขาบอกแม็กแค่15คนเหรอ
เดี๋ยวบอก
ไปดิ
ได้อย่างเดียว
แม็กแค่15คนไปเลยไปเลย ไปเลยตรงนั้นแหละสวยเราไปถ่ายตรงนั้นด้วย
โอ้เขานั่งเรือ
โอ้ <laughs> ว้า <laughs> เออเขาบอกมือให้ด้วย
วัดสวย
ก็แอบเสียวอยู่แต่ว่าใช่ป่ะวัดถ้ำเสือป่ะ แต่มัน
คนที่กลัวเขาก็เสียวอย่างนั้นแหละ
ไม่
เราชิวๆดูหน้าดิ
ใช่ชิวๆชิวๆอย่าไปมองล่าง
It's not only for this, but for that as well.
ตรงนั้นได้10คน มาลงมา นี่ไปตรงนู้นเลยเห็นภูเขาเห็นวัดเห็นพระด้วย สวย มาถ่ายรูปมาถ่ายให้
แม่ไม่กล้ามาแล้ว
ไปมา
ลืมแล้วผ้าเช็ดหน้า เห็นวัดปะ
เห็น
อย่าให้อ้วนนะ
ไม่อ้วนหรอก ถ้าจะเห็นวัดดีสวยๆเลยต้องไปอยู่ตรงนู้น
เมื่อกี้ลูกก็แอกแล้วถ้าไม่ถ่ายรูปลูกอะ
ไม่เข้าออกไปแล้ว ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว โอ้โอ้ตรงนี้สั่นว่ะ เออตรงนี้สั่นนะเนี่ย
ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
หนูรู้สึก
รู้สึกสั่นตรงนี้สั่นจริง
มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
เออมันโคงเคงมันเคงมันโคงเคง
ไม่คิดไปเองลมมันแรง
สั่น ไปทูเราไปถ่าย
พ่อกลัว
กูจะไม่อันนั้นนะ ไอพีก็ไม่มา มันเป็นไรน่ะ
งอนน้องไม่ยอมถ่ายรูปให้
เออ
อุ้ย
อย่างแรงพัง ที่เห็นเราไม่กอดกันไม่ใช่เลยนะ มันช็อต
พีค มา
มาเร็ว
แล้วแม่งคงเคงจริงนะเนี่ย
รอก่อนลูกรอก่อน มาเร็วๆ เริ่มงอนด้วยแล้ว
เออตรงนี้มันคงเคงนะเนี่ยเร็วๆข้อเสียวมาก
พ่อมึงจะตายอยู่แล้ว
พ่อดูพ่อ
เราถือกล้องให้
เราห้ามรักกัน
แล้วพันยังจะออกจากห่างคนอื่นเขาสิ
เราโดนกันไม่ได้
อ่ะ หนึ่งสอง
เดี๋ยวคนกำลังจะมา
คนเดียวไหม
อ่ะถ่ายให้เขาอยากได้รูปคนเดียว
ทีละคน
มาพันออกมานี่ ออกมา
เริ่มท่านี้
เนี่ยพ่อกับแม่มาถ่ายวิวนี้เร็วเห็นวัดอะ
มันแต่มันจะโยกเยกหน่อยนะ
กาญจนบุรี
แต่ว่ามันจะโยกเยกหน่อยนะตอนลมมา ไปพ่อเดี๋ยวถ่ายคู่ให้
เดี๋ยว
เอาไปถ่ายคู่กันเร็วๆ มาดิ พ่อ
อยู่มุมนู้นนะแม่ไปอยู่มุมนู้นนะ
เนี่ยเราได้เห็นเนี่ยวิวนี้ ดู นี่พ่อปู่ไม่ยอมไป
กลัวเซ
เออทำไมมันโยกอ่ะ ใช่มันลมแรง ตรงนี้มันได้ไม่เกิน10 คน แล้วเธอยิ้มแห้งไหม เธอมองลงไป เธอมองลงไปเดี๋ยวนี้สั่งให้เธอมองลงไป
อ่ะมองอ่ะ มอง โอ้ แค่มองก็แค่มองก็แค่มอง
นะว่าไหมกลางคืนน่าจะสวยนะ
ใช่เย็นๆอ่ะ
มันมีไฟด้วยไง
ไหนไฟไหน
ก็ไฟตามนี่แหละ เนี่ย มันต้องมีไฟ
ไม่จ้า
มันไม่ใช่ไฟ
กล้องวงจรปิด
ไม่ได้กลางคืนก็ถือ ว่าไม่ได้
โอเคฮะเราก็วาร์ปลงมานะก็ ครั้งนี้ไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่ครับไม่เหมือนที่ว่าเขาตะแบกอันนั้นนะคือน่ากลัว เพราะว่าคนเยอะเยอะมากเยอะเยอะที่สุด แล้วก็ไปหาข้าวกินกันก่อน แล้วพ่อแม่ไปกินข้าวที่ แพอยู่ตรงนู้น เป็นแพอยู่ตรงข้างๆสกายวอล์กเลย ไปกินข้าวกัน นี่ก็เป็นร้านอาหาร เป็นแพที่อยู่ข้างสกายวอล์กนะฮะ โอ้คงเคมกันฮะ ร้านอาหารริมแพ ว้า น้ำเชี่ยวแล้วเนี่ย ดูดิดูจากเรือดิน้ำเชี่ยวน่ะ เหมือนกันนะ มีส้มตำ สั่งอาหารกันนะฮะ ก็กินอาหารกัน เรียบร้อยแล้วครับผม กินข้าวกัน หมดไป 2,000 สั่งกันมาแบบโอ้โห ไม่ถึงคนจ่ายเลย <laughs> นะครับตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะไป ที่ อะไรวะ ต้นจามจุรียักษ์ ที่หนึ่งครับผม พาผู้ปกครองไปดูครับพ่อกับแม่ผมยังไม่เคย เห็น ยังไม่เคยไปอยู่ต้นจามจุรียักษ์เนี่ย เราจะพาไปนะครับผม จะไม่เดินออกมากันอีก โอเคนะครับเดี๋ยวตัดไปที่ ต้นจามจุรียักษ์กันเลยครับว้าไปกันเลย ว้าบ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ต้นจามจุรียักษ์แล้วนะครับ
เสื้อไป
เป็นต้นไม้ เก่าแก่ในตำนาน ที่มีอายุมากกว่า 1,500 แต่ ปี
ต้นนี้ต้นนี้ คือต้นนี้
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มันคือต้นนั้นครับแทน เด็กมาเล่นกันเต็มเลย ต้นไม้ยักษ์
แล้วพี่จะเอียงกับเขาทำไมล่ะเขาก็เอียงหามุมหาแสงตัวเองก็จะเอียงกับโทรศัพท์เขา
มาเพื่อเล่นชิงช้า ชิงช้าธรรมชาติ
อ๋อ ดูว่าแบบ ไม่ใช่แบบนี้มันไม่สวยอ่ะมันต้องนั่งกับพวกเมื่อกี้แหละ
ไงหลังโชว์ทีดิ
หัวแตกได้นะ
เนี่ยดูจากร่องรอยเนี่ยน่าจะมีคนร่วงหลายคนแล้วนะ
พี่พามาทางนี้มาอยู่ข้างๆ
อุ้ย
มันไม่ใช่คนล่วงหรอกคนเขาเหยียบมันเป็นพื้นในนี่ ยิบซ้ำมันก็แตก
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ มันจะขาดปะเนี่ย
มาหนึ่งไปขี่ม้าก่อน
ไม่ขาด ขาดพันขึ้น
มาขึ้นมาขี่ม้า
ก้าวขึ้นไปสินั่นไงเก้าอี้ก็มีเอามางอยขึ้น
อันนี้หนังเนี่ย
แล้วไปยังไง
นี่ไงขี่ม้า เอาพันเยี่ยงนี่
เมื่อก่อนก็มีนะชิงช้าอยู่ต้นมะม่วงเรา
ล่วงโชว์ที
โอ้ยเมื่อกี้จะ
ไม่ปล่อยหรอกนะมันไฟแรงแม่กลัว
ก็ทริป เที่ยวการหนึ่งวันก็คงจะมีเท่านี้แหละครับ ก็ทีนี้ก็จะคือกลับบ้านกันแล้ว ก็คือใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไปยิ่งมีเวลามากๆอยู่ด้วย 2-3 เดือนลงทีคลิปอะ <laughs> ยังไงก็สวัสดีปีใหม่กันทุกคนนะครับผม สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็คงจะลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ทำแบบยูทูบเบอร์